ช่วงพักเบรกทีมชาติแบบนี้แน่นอนว่าก็ยังคงมีข่าวมาแบบรัวๆเรื่อยๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ไม่เคยเว้นว่างสำหรับ เรื่องตื่นเต้นเร้าใจคอนทงคอนเทนต์มาให้เด็กผีได้ติดตามแล้วก็หัวจะปวดกัน <laughs> แต่ถามว่าข่าวดีมีไหมมี วันนี้ผมสรุปมาให้ทุกท่านฟัง รวบไว้ในคลิปนี้แล้วสวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ หก เดือน เก้า ปี สองห้าหกหก ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามขอพันไลค์เดอร์พี่น้องอีกนิดเดียวจะถึง สี่แสน subscribe เออทุกคนผมถามอันนี้ความเห็นนะนอกจากเอ่อเสื้ออะไรเงี้ย ทุกคนมีอะไรที่แบบอยากให้ผมแจกเป็นพิเศษไหมไม่เอาข้างหลังนะ <laughs> หมายถึงแบบเอ่อที่ไม่ใช่เสื้อทุกคนมีอะไรที่อยากให้ผมแจกไหมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะถ้าเกิดผมไปหามาได้แล้วแบบมันไม่แพงเกินอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปจัดการหามาให้นะก็มีประมาณ สองสาม อย่างที่อยากจะนำมาแจกให้แก่แฟนช่องทุกคนนะครับขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการสนับสนุนนะ ผมก็รู้ว่า คือผมมันก็ไม่ค่อยเหมือนกับช่องอื่นนะเราก็ อินดี้ซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย แม่งคำนี้หลอนหูชิบหายเลยเมื่อวานที่ผ่านมาก็ อันนี้ต้องขออนุญาตพูดย้อนหลังกันหน่อยเพราะว่าเพิ่งเจอจริงๆก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะทำไมยังไม่มีลงมีรูปอีกบูโน่แฟร์นันนะครับล่าสุด รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสร เดือนแรกของซีซั่นที่ผ่านมาคือช่วงสิงหาคมนั่นเองนะยินดีกับบูโน่ด้วย ทีแรกเนี่ยมีผู้เข้าชิงสามคนคือบูโน่โอนาน่าแล้วก็วานบิสซาก้า ผมคิดว่าวานบิสซาก้าจะได้แต่เป็นบูโน่ได้อ่ะก็ยินดีกับบูโน่แฟร์นันด้วยได้อีกแล้วสำหรับบูโน่ เออแล้วก็ช่วงนี้บูโน่ไปเตะทีมชาติโปรตุเกสใช่ไหมผมก็แอบเห็นใจนะโดนทัวร์ของแฟนบอล พี่โดอ่ะเออแฟนคลับพี่โดนี่ด่าเละเลย เวลาไปติดทีมชาติโปรตุเกสทีไรโดนแฟนคลับแฟนบอลพี่โดด่าตลอดเพราะคิดว่าบูโน่เนี่ยอิจฉาโรนัลโดเออเป็นคนที่เกลียดโรนัลโด <laughs> อ่ะก็ไปให้กำลังใจบูโน่ได้นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชม อันนี้เป็นข่าวดีผู้จัดการทีมชาติสวีเดน confirm แล้วว่าวิกตอร์ลินเดเลิฟสบายดีไม่มีอาการบาดเจ็บสามารถลงเล่นได้กับทีมชาติสวีเดนได้เช่นเดียวกับลิซานโดมาติเนสจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเพิ่มเติมว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยมันร้ายแรงหนักหนาสาหัสคือข่าวมันเงียบกริบไปเลยดังนั้นทั้งคู่นะครับจะรับใช้ทีมชาติในช่วงโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ทั้งลิชากับ พี่เลิฟได้ตามปกติ อย่างไรก็ตามไม่ต้องหักโหมกับทีมชาติมาก จังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ ถึงแม้จะฟังดูโอ้โหเขาไปรับใช้ทีมชาติ เขาก็ต้องเต็มที่สิ แต่ถ้าเกิดมันเจ็บมาเนี่ย คนที่ต้องรักษา คนที่ต้องซวย คือสโมสร แล้วผมถามหน่อยว่าถ้าเกิดลิช่า ถ้าเกิดพี่เลิฟไม่อยู่ คู่เซนเตอร์เราเป็นแฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นนี่อีแวนนะครับ ข่าวต่อไปจากไมค์แมตการ์ดนะครับ tier สองของเทเลกราฟสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการเปิดการเจรจาเกี่ยวกับการขยายสัญญาของอารอนวานบิซาก้า หลังจากที่เขานั้นสามารถพัฒนาเรื่องของฝีเท้าแล้วก็ กลับเข้ามาอยู่ในทีมได้อะ ในยุคของเอริกเทนฮากซึ่งก่อนหน้านี้หมดอนาคตไปแล้ว แต่สุดท้ายก็ กลับออกมาจากป่าช้าได้ได้มีการพูดคุยกันเมื่อช่วงเดือนที่แล้วเพื่อให้เขาอยู่กับแมนยูต่อไปภายใต้สัญญาระยะยาว อันนี้รายงานจากไมค์แมตการ์ดนะครับซึ่งก็มีบทสัมภาษณ์ของอารอนวาบิซาก้านะครับที่กล่าวผ่านทางเทเลกราฟ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมพูดถึงการถูกตัดหรือว่าหลุดออกจากทีมเมื่อช่วงปีที่แล้ว ต้นซีซั่นที่แล้วครับสุดท้ายก็กลับมาได้ วาบิซาก้าบอกว่าแน่นอนนะมันก็เป็นไปได้หมดทั้งสองทางแหละ คุณสามารถนั่งเฉยๆโดยไม่สนใจอะไรแล้วก็รอย้ายหรือว่าจะลองพยายามดู แต่ผมคิดว่าวิธีที่มันดีที่สุดอ่ะ คือการพยายาม วาบิซาก้ากล่าวข่าวต่อไปนะครับ Official โซฟิยานอัมราบัต ทำการชูเสื้อเปิดตัวเป็นผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการหลังจากที่รอกันมานานว่าเมื่อไหร่สโมสรจะปล่อยภาพอัมราบัตชูเสื้อใส่เสื้อแมนยูไนเต็ดสักทีล่าสุดก็ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวมเสื้อหมายเลขสี่จริงๆด้วยแล้วก็มีข้อความของเอเย่นอัมราบัตกล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่า นายมีความฝันที่จะเล่นภายใต้แสงไฟที่ The Theater of Dream โรงละครแห่งความฝัน นายไว้ใจฉันเพื่อทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงเป็นเวลา สิบห้า ปีแล้วที่เราอยู่ในการเดินทางครั้งนี้ด้วยกันที่ได้เห็นนายเติบโตจากเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ แล้วก็ความหลงไหลในฟุตบอลหลังจากผลงานของนายในศึกฟุตบอลโลกซึ่งเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนทั้งโลกพูดถึงชื่อของนายพวกเขาทั้งหมดเห็นสิ่งที่ฉันเนี่ยทราบมาโดยตลอดว่าพรสวรรค์ของนายเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ความเชื่อของฉันที่มีต่อตัวนายไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยถึงแม้ว่าในช่วงสามเดือนที่ผ่านมามันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายนายปฏิเสธทุกสโมสรที่โทรเข้ามาเพราะมีความเชื่อว่าความฝันของนายจะเป็นจริง นายต้องการสโมสรเดียวเท่านั้น เราทำให้มันเป็นเรื่องจริงได้น้องชายและสุดท้ายสัญญาที่รักษาไว้ความฝันนั้นก็เป็นจริงโรงละครแห่งความฝันกำลังรอคอยนายอยู่ผมเชื่อว่า โซฟิยานอัมราบัตจะสามารถเป็น backup ที่ดีของคาเซมิโร่รวมไปถึงลงเล่นคู่กับคาเซมิโร่ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้ แล้วก็อย่าเจ็บนะ เออ อย่าเจ็บนะ ขออย่างเดียวเลย อย่าเจ็บ ตะกี้พูดถึงอาการบาดเจ็บใช่ไหมครับ คือมันมีรายงานข่าวจาก The Athletic เปิดเผยว่า แท้จริงแล้วอ่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตรวจพบอาการบาดเจ็บที่บริเวณหลัง ของโซฟิยานอัมราบัต แต่มันเป็นเพียงอาการบาดเจ็บเล็กน้อยมากๆ ในช่วงการตรวจร่างกาย ไม่ได้เป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงแต่อย่างใด เพราะถ้าเกิดมันรุนแรงเนี่ย ป่านนี้ก็คงต้องไปมีข่าวว่าพักฟื้นใช่ไหมครับ ต้องเรียกสภาพความฟิตหรือแม้กระทั่งหนักข้อถึงขั้นไม่ผ่านการตรวจร่างกายแล้ว มันเป็นอาการบาดเจ็บที่เล็กน้อยมากๆ ดังนั้นไม่ใช่ปัญหานะ ล่าสุดเจ้าตัวก็เปิดตัวเป็นนักเตะของแมนยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็ลงอ่างกับเซคิโอเลกิลอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน สำหรับใครที่รอไปสกรีนชื่อ อัมราบัตสรุปใส่เบอร์สี่นะครับ ฮอยลุนเบอร์สิบเอ็ดแล้วก็กานาโชเบอร์สิบเจ็ดนะ พูดถึงดอนนี่ฟานเดอร์เบกล่าสุดก็ถูกหันชื่อนะครับ ไม่ติดในรายชื่อที่ปีศาจแดงส่งลงทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็ณตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้ย้ายทีมไปไหน สาเหตุที่ไม่มีทีมให้ความสนใจ แล้วก็ดูย้ายทีมยากซะเหลือเกินมาจากเรื่องของฟอร์มการเล่น อาการบาดเจ็บ ช่วงส่งไปยืมตัวอยู่กับเอเวอร์ตันก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ แล้วก็มีอาการบาดเจ็บอีก สโมสรก็พยายามปล่อยตัวเขาให้ย้ายทีม มีข่าวว่าลอริยองให้ความสนใจแต่สุดท้าย ช่วงท้ายตลาดนะครับ ก็ไม่ได้ย้าย ให้เหตุผลว่าเพราะทัศนคติของตัวนักเตะที่ไม่ยอมเจรจาตั้งแต่แรกอะ่ะ แต่ว่าให้เอเย่นไปคุยในช่วงวันสุดท้ายลอริยองเขาไม่สนใจแล้วเขาไม่เอาแล้ว ดิวก็เลยไม่เกิดขึ้นณเวลานี้ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปปิดตัวลงไปแล้ว โอกาสย้ายทีมก็ยากมากขึ้นเรื่อยๆ คงต้องไปหวังจากบรรดาลีกรองอื่นที่ยังไม่ปิดนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตุรกี แล้วก็ซาอุดิอาระเบีย ที่อาจจะเป็นลู่ทางให้ฟานเดอร์เบกได้ย้ายทีม ข่าวต่อไปนะครับ ยังคงอยู่กันที่ดราม่าของเทนฮากกับซานโชรายงานจากเจมส์ดักเกอร์ทีหนึ่งของเทเลกราฟสายตรงแมนยูเอริกเทนฮากผิดหวังกับพฤติกรรมของซานโช เขาแล้วก็ทีมงานรู้สึกตกตะลึงมากๆ กับโพสต์ของซานโชที่เกิดขึ้นบนโซเชียลมีเดียที่ทำการตอบกลับเอริกเทนฮาก โดยทางทีมงานสตาฟโค้ชรู้สึกไม่ค่อยพอใจนะกับทัศนคติ แล้วก็ความมุ่งมั่นความพยายามการอุทิศตนในการฝึกซ้อมของซานโช จนถึงจุดที่เทนฮากและก็ทีมงานสตาฟรู้สึกว่าเขาไม่ควรได้อยู่ในทีมที่บุกไปเยือนอาร์เซนอล แหล่งข่าวในตะวันออกกลางปฏิเสธความเป็นไปได้ที่สโมสรในลีกซาอุจะยื่นข้อเสนอซื้อซานโชก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดในช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานู่นต้นเดือน รายงานจากพอลเฮิร์ตนะครับ คำแถลงการทางโซเชียลของซานโชที่ตอบกับเอริกเทนฮาก ทำให้สถานการณ์ณตอนนี้ อนาคตของเขาไม่ดีมากๆมีการถกเถียงกันภายในองค์กรแมนยูไนเต็ดว่าเขาสมควรที่จะได้ลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด ต่อไปอีกหรือไม่ณตอนนี้เอริกเทนฮากกับแมนยูไนเต็ดยังไม่มี action กับเรื่องนี้ ยังใช้ความเงียบสยบความเคลื่อนไหวอยู่ ต้องรอลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้จะมีข่าวหมายตามอีกหรือเปล่านะ เรื่องของเดอะหมุนอันโตนี่ ภายหลังที่อันโตนี่นั้นถูกถอดออกจากทีมชาติบราซิล ก็มีรายงานข่าวจากเดอะการ์เดียนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลข้อกล่าวหาที่มาจากอดีตแฟนสาวนะครับกล่าวอ้างว่าอันโตนี่นั้นทำการ headbutt แล้วก็ต่อยใส่หน้าอก จนถึงขั้นซิลิโคนในหลุดโอ้โห ขังเอาไว้ในบ้าน ริบพาสปอร์ตทำการขว้างปาแก้วใส่จนมีแผล ทำลายโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เธอได้มีการกล่าวอ้างอีกว่าอันโตนี่เนี่ยหัวร้อนถึงขั้นขู่ฆ่าเพราะความหึงหวง แล้วก็ในช่วงที่เกิดเหตุนะครับ เธอถึงขั้นต้องแท้งลูกอ่ะในวัยสิบหกสัปดาห์ ซึ่งณตอนนี้ยังเป็นเพียงแค่ข้อกล่าวหาของอดีตแฟนสาว มันก็มีกระแสข่าวตามมามากมายเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ถามว่ามีโอกาสไหมที่แมนยูจะทำการให้อันโตนี่ยุติการฝึกซ้อม ยุติการมีส่วนร่วมกับทีม คล้ายๆกับเคสกรณีของเมสันกรีนวูด มันก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าณตอนนี้ยังเป็นเพียงแค่ข่าวแล้วก็การประเมินเท่านั้น สโมสรเองก็ต้องรอคำแถลงการจากการสอบสวนของเจ้าที่ตำรวจเมืองแมนเชสเตอร์เสียก่อน ซึ่งมันแตกต่างจากกรณีของกรีนวูดอยู่แล้วเพราะว่า หลังจากที่ มีคลิป วิดีโอนะครับเสียงภาพอะไรต่างๆที่แฟนสาวปล่อยลงโซเชียล เจ้าที่ตำรวจ ถึงตัวกรีนวูดเลยแม่งโดนรวบวันนั้นเลยอ่าใครจำได้บ้างกดสิบเอ็ด โดนรวบเลยนะฮะ แต่ของอันโตนี่เนี่ยมันเป็นข้อกล่าวหาของอดีตแฟนสาว ทำให้เจ้าที่ตำรวจเองก็ต้องสืบสวนสอบสวนคดีแล้วก็เรียกอันโตนี่ไปสอบซึ่งก็เรียกตัวไปแล้ว เคสบริบทมันจะแตกต่างกัน ซึ่งทางตัวของอันโตนี่เองก็ยืนยันว่าเขาว่าไม่ผิด ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจแล้วก็ได้ทำการให้ทีมทนายเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้เรื่องของคดีแล้ว เขายืนยันว่าเขาว่าไม่ผิด แล้วถามว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันเคยมีเคสกรณีคล้ายๆอะไรแบบนี้ไหมมีเยอะแยะมากมายครับไม่ใช่แค่ในวงการฟุตบอลวงการต่างๆฮอลลีวูดเยอะแยะมากมายที่คล้ายๆนะไม่ได้บอกว่าเหมือนนะคล้ายๆกรณีแบบนี้ที่ฝ่ายชายถูกฝ่ายหญิงฟ้องร้อง แต่ยังไงซะมันจะกระทบต่อเรื่องของภาพลักษณ์สโมสรอย่างแน่นอน เพราะว่าท่านผู้ชมต้องไม่ลืมนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ไม่ได้เป็นแค่สโมสรฟุตบอลธรรมดาธรรมดาทั่วไปแมนยูไนเต็ดเป็น branding เป็นองค์กรระดับโลก มีแฟนบอลอยู่ทั่วทุกมุมโลก มีเรื่องของสปอนซงสปอนเซอร์ อะไรต่างๆที่แบบ มันก็เป็นสิ่งที่ต้องประเมินอ่ะอ่าที่ต้องคิดต้องไตร่ตรอง โอ้กูปวดหัวแทนสโมสรอีกแล้ว <laughs> เออมันก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ ที่ต้องแบบ คิดแล้วก็หาทางออกอ่ะตอนนี้แมนยูก็ใช้ความเงียบสยบการเคลื่อนไหวก่อนแต่จากการที่ทีมชาติบราซิลเนี่ยตัดชื่ออันโตนี่ออก เขาก็ให้เหตุผลแล้วนะครับว่าก็มันเป็นเพราะว่าตัวนักเตะไปโดนเรื่องนี้อยู่ เขาก็จะเป็นต้องตัดชื่อออก ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าแมนยูจะตัดสินใจอย่างไรนะมันก็มีข่าวมาจาก ยู โอ แอล ที่เป็นสื่อหลักของประเทศบราซิล อันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาถอดอันโตนี่ออกจากทีมในตอนนี้หลังจากมีการร้องเรียนพร้อมหลักฐานรอบใหม่ของอดีตแฟนสาวแต่ท่านผู้ชมครับใจเย็นก่อนนะมาจากสื่อบราซิลไงซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะว่าฝ่ายหญิงไปออกรายการทีวีที่บราซิลทีนี้สื่อบราซิลก็เลยเล่นข่าวว่าแมนยูกำลังพิจารณาว่าตัดชื่อหรือไม่แต่ถามว่าน่าเป็นห่วงไหมมันก็น่าเป็นห่วงนะเพราะว่ามันหนักกว่าตรงที่ อดีตแฟนสาวฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนส่งฟ้องเองถ้ามันหนักถึงขั้นแบบ แทงลูกจริงเนี่ยโอ้โห หัวจะปวดแบบยาวๆเลยนะ นั่นแหละครับ แต่นะตอนนี้ก็ใจเย็นๆนะทุกคน <laughs> ใจเย็นใจเย็นแต่แม่งกระทบต่อสมาธิของอันโตนี่แน่ๆข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ล่าสุดเมสันกรีนวูดทำการเปิดตัว ลงซ้อมกับทีมเกตาเฟ่ไปที่เรียบร้อยแล้วจริงๆก็ตั้งแต่ช่วงเมื่อเช้าเมื่อวานที่ผ่านมา ก็เปิดตัวนะต่อหน้า ท่ามกลางแฟนบอลด้วยในสนามนะครับมีอัดคงอัดคลิปทักทายแฟนบอลมีไปแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆแต่ก็ยังดูเขินๆอยู่นะสำหรับกรีนวูดอะ รายงานมาว่าแมนยูไนเต็ดนั้นได้ทำการรับผิดชอบออกค่าใช้จ่ายในการเช่าบ้านพักอาศัยตลอดช่วงเวลาที่กรีนวูดอยู่ที่สเปน เดือนละโอ้โหเกือบเกือบ แปดพัน ปอนด์เลยนะ ซึ่งเป็นบ้านพักอาศัยที่ มีขนาดเหมาะสมกับครอบครัว นอกจากคุณพ่อก็มีแฟนสาวที่ไปอยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกันนะครับให้กำลังใจกรีนวูดเราก็เป็นการเขาเรียกว่า สร้างภาพลักษณ์ที่ดีอ่ะให้กับตัวนักเตะแล้วก็ให้กรีนวูด สะดวกสบายต่อการเดินทางเช่นเดียวกับในส่วนของค่าเหนื่อยนะครับแมนยูก็เป็นฝ่ายรับผิดชอบจ่ายเกินครึ่งของจำนวนเต็ม เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่กรีนวูดรับอยู่นั่นเอง แล้วก็ยังมีคอมเมนต์นะฮะแฟนบอลบ้านเรานี่แหละในโลกอินเทอร์เน็ต ด่าสโมสรอยู่เลยว่าโง่ชิบหายปล่อยกรีนวูดไปกูหัวจะปวด สโมสรก็พยายามที่จะเอากลับมาแหละครับ แต่สุดท้ายมันต้านทาน กระแส feedback เชิงลบไม่ไหวเออแล้วถ้าเกิดให้ผมเดาเนี่ย ผมว่าลึกๆอ่ะแมนยูก็อยากเอากลับมา ถึงแม้ว่าดักเกอร์จะบอกว่าโอกาสที่จะได้กลับมาลงเล่นให้กับแมนยูเต็ดเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่คำว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ก็แปลว่ามันมีโอกาสอยู่แต่คงน้อยมาก ซึ่ง สำหรับใครที่ยังมีความหวังอยู่นะ ถึงแม้ว่าสโมสรจะประกาศแยกทางกับกรีนวูดแล้วก็ตาม ถ้าเกิดกรีนวูด ทำผลงานได้ดี กับสัญญายืมตัวที่เกตาเฟ่ กลับมาเกิดใหม่ครั้งหนึ่งฟอร์มการเล่นโอ้โห โคตรนรกแตก ดาวยิงซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมกลับมาอีกครั้ง มันก็ไม่แน่ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับในโลกของฟุตบอลนะ ถึงแม้ว่ามีโอกาสน้อยมากแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่กรีนวูดจะกลับมาเล่นให้กับแมนยูเต็ดอีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายตอนนี้เขาถูกส่งออกไปยืมตัว และก็ต้องกลับมาที่แมนเชสเตอร์ ในช่วงซัมเมอร์หน้า ทุกอย่างก็ยังเป็นไปได้แต่ย้ำอีกครั้งน้อยมากที่กรีนวูดจะได้กลับมาเล่นให้กับแมนยู นั่นแหละครับขึ้นอยู่กับตัวเองเลยถ้าเกิดผลงานดีแม่งก็นั่นแหละนะอืม อ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อพรุ่งนี้นะครับถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะฮะฝากกดติดตาม ให้กันด้วยพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างเหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆ